<coughs> โอ้ยแย่แล้วค่ะทุกคนฝุ่นเยอะมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะเนเน่ค่ะ
และพี่อากาศ
วันนี้หนูอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับนวัตกรรมสู้ฝุ่น ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักกันนะคะ ฝุ่น PM 2.5 ในประเทศไทยเรามีมานานแล้วและยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงค่ะ
ซึ่งค่ามาตรฐานในบรรยากาศทั่วไปของ PM 2.5 ที่ประเทศไทยกำหนดไว้ว่าปลอดภัยคือไม่เกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ในขณะที่องค์การอนามัยโลกบอกว่าไม่ควรเกิน 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
เอ๊ะ ทำไมเรากำหนดไม่เท่าระดับโลกล่ะเนี่ย
สถาบันผลกระทบต่อสุขภาพในสหรัฐอเมริกาเผยว่าในปีพ.ศ. 2557 มีผู้เสียชีวิตจากมลภาวะอากาศเป็นพิษมากกว่า 4.2 ล้านคนทั่วโลก และข้อมูลในไทยปีพ.ศ. 2564 คาดว่ามีผู้เสียชีวิตก่อนวัยอันควร 29,000 คน เพราะฝุ่น PM 2.5 ซึ่งเมื่อคิดต่อจำนวนประชากรแล้วอัตราการเสียชีวิตจาก PM 2.5 สูงกว่าอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน การใช้ยาเสพติด และการฆาตกรรมภายในประเทศรวมกันซะอีก
โห น่ากลัวมากๆเลยค่ะ หนูว่าเราต้องจริงจังกับเรื่องนี้ซะแล้ว เพื่ออากาศที่เราหายใจในวันนี้และอนาคตค่ะ
ทั้งนี้ฮูยังอัปเดตสถานการณ์ว่าในแต่ละปีมีผู้คนประมาณ 7 ล้านคนเสียชีวิตจากมลพิษทางอากาศอีกด้วย
เอาละค่ะ จากปัญหาที่พูดไป มาดูกันว่า ทั่วโลกมีนวัตกรรมอะไรบ้างที่จะสู้กับมลพิษทางอากาศที่เรายังไม่เคยรู้จักกันบ้างนะ Air Purifying Billboard เครื่องฟอกอากาศบนป้ายโฆษณาขนาดยักษ์ มหาวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี UTech ในกรุงลิมา และบริษัทเอเจนซี่โฆษณา FCB มายอ ร่วมมือกันทำป้ายโฆษณา ที่มีคุณสมบัติในการสร้างอากาศบริสุทธิ์ได้มากถึง 100,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ซึ่งมากกว่าการสร้างอากาศบริสุทธิ์จากต้นไม้ 1,200 ต้น และครอบคลุมรัศมีกว้างถึง 5 ช่วงตึกเลยทีเดียว มีหลักการทำงานง่ายๆ คือ อุปกรณ์บนป้ายจะดูดซับมลพิษทางอากาศที่อยู่โดยรอบ จากนั้นระบบกรองน้ำจะกรองสิ่งปนเปื้อนในอากาศไว้ แล้วปล่อยอากาศบริสุทธิ์ออกมา
Green Roof Living Roof หรือหลังคาสีเขียว
Green Roof เริ่มทำในประเทศแถบสแกนดิเนเวีย ในลักษณะปลูกหญ้าบนหลังคาบ้าน โดยมีจุดประสงค์เพื่อควบคุมอุณหภูมิภายในบ้าน
ข้อดีคือ 1. ลดความร้อน 2. ลดเสียงรบกวน 3. กรองฝุ่นที่จะตกลงมาสู่ในตัวอาคารค่ะ
Green Roof ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อุทยานการเรียนรู้ป่วยร้อยปี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยมีขนาดพื้นที่สีเขียวบนหลังคามากถึง 80 ไร่
ประกอบด้วยแปลงผักออร์แกนิกที่ใช้วิธีการปลูกแบบนาขั้นบันไดที่สามารถเก็บเกี่ยวกินได้จริง และเมื่อฝนตกลงมาสามารถชะลอการไหลของน้ำฝนที่สามารถช่วยเรื่องน้ำท่วมขังได้ อีกทั้งยังสามารถช่วยลดปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 เพราะฝุ่นที่ลอยผ่านต้นไม้จะติดค้างอยู่บนผิวใบ เมื่อฝนตกลงมาจะถูกชะล้างลงดินไปค่ะ เครื่องฟอกอากาศยักษ์ ซีอาน Tower Experiment อยู่ที่เมืองซีอาน ประเทศจีน
มีขนาดความสูงถึง 98.4 เมตร ตั้งบนพื้นที่ 2,580 ตารางเมตร คาดกันว่าเครื่องฟอกอากาศมหึมาชิ้นนี้จะช่วยฟอกอากาศได้มากระดับ 353 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน
เฟอร์นิเจอร์ข้างถนนช่วยขับมลพิษ Green City Solution จากยุโรปได้สร้างม้านั่งต้นไม้ตามสถานที่สำคัญในเมืองต่างๆ ม้านั่งเหล่านี้ขยายในแนวตั้งและมีตะไคร่น้ำปกคลุม ตะไคร่น้ำชนิดนี้สามารถดูดมลพิษจากอากาศ และทำหน้าที่เป็นต้นไม้ 275 ต้น จากนั้นสารปนเปื้อนจะถูกย่อยสลาย โดยแบคทีเรียที่พบในตะไคร่น้ำ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ แต่หนูคิดว่านวัตกรรมต่างๆ อาจใช้ได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น นอกจากนั้นแล้วหนูคิดว่าเราควรจริงจังและมีมาตรการที่เข้มข้นกับเรื่องนี้ให้มากขึ้นค่ะ เพื่ออากาศที่ดีของเราในวันนี้และอนาคต สุดท้ายนี้หนูขอประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คน ร่วมลงชื่อผลักดันกฎหมายอากาศสะอาด หรือพรบ.อากาศสะอาด ให้เกิดขึ้นจริงในไทย โดยการเข้าไปลงชื่อสนับสนุนที่ www.thailandcan.org ขอแค่หนึ่งเสียงของทุกคนเพื่ออากาศที่สะอาดในวันพรุ่งนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย